สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชม วัตถุมงคลหรือพระเครื่องนะครับ รุ่นจงอางศึก อ๋อไม่ใช่ฮะใช่รุ่นจงอางศึกเหมือนกันแต่เป็นรุ่นอู่ทองออกศึก ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับสุพรรณบุรี ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย ก็มีการสร้างที่เขาแจกทหารจงอางศึกกันนะครับที่ตอนปี254ตอน 2510 ถึง 2511 นะครับเขาก็บอกว่ารุ่นแรกเนี่ยสร้างปี 2510 สร้างประมาณ 20,000 กว่าองค์นะครับแจกทหาร รุ่นจงอางศึกเนี่ยไปรบ หรืออย่างไรเนี่ยนะครับก็คือแจกทหารไปรบสมัย รัฐบาลจอมพลถนอมนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับก็ สร้างแล้วก็แจกทหารไปแล้วก็ ปรากฏว่ามีประสบการณ์โด่งดังนะครับทหารแคล้วคลาดปลอดภัย รบชนะกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทำให้วัตถุมงคลชุดนี้ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งทางวัดเนี่ยก็ได้สร้างรุ่น2นะครับปี 2511 ก็เรียกว่าใช้มวลสารหรือใช้มวลสารในการทำเนี่ย เหมือนกับ รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกเนี่ยก็เรียกว่าเกือบจะเป็นชุดเดียวกับปี 2510 เลยนะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยก็มีมากมายหลายพิมพ์นะครับไม่ใช่มีเฉพาะพิมพ์อู่ทองที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับส่วนใหญ่ อันเนี้ยจะมีเห็นบ่อยๆนะครับว่ามีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็การทำรุ่น2เนี่ยปี 2511 เนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน นับแสนองค์นะครับเขาที่เขาว่ากันนะครับหรือ หลายแสนองค์นะครับ ก็ทำให้วัตถุมงคลชุดนี้ก็มี จำนวนมากแล้วก็ หาได้ไม่ยากนะครับเจอบ่อยๆ แต่ตอนหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยพบแล้วนะครับตามสนามที่จะหาฟลุกหาหลงๆเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าทุกคนก็รู้จักกันหมดแล้วแต่ที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือว่า วัตถุมงคลที่บอกรุ่น2กับรุ่น1เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับรุ่น1เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับตามสนามเนี่ยเพราะว่าเซียนเขาก็จะ เลือกเก็บไปก่อนนะครับก็จะรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะ ดุดุหน่อยนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับน่าจะออกเข้มๆรุ่น2เนี่ยก็จะหน้าเป็นหน้านางอย่างเงี้ยเยอะนะครับน่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับหน้านางออกจากหน้านางนะครับแต่คราวนี้เรามาดูรุ่น2เนี่ยซึ่งสร้างนับแสนองค์เนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่วัดก็ยังมีให้เช่าอยู่นะครับไม่ทราบองค์เท่าไหร่นะครับแต่ทางวัดก็ยังมีเหลือให้เช่าอยู่ แต่เขา ราคานี่อาจจะสูงขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาแนะนำรุ่น2ที่ เป็นบล็อกนะครับที่เป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยพบเห็นนะครับก็คือ บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้แล้วก็หลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะปั๊ม เหมือนเป็นบล็อกเดียวกับรุ่นแรกนะครับบล็อกรุ่นแรกเนี่ยก็จะปั๊มเจดีย์เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้สะสมรุ่น2เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าหาง่ายแล้วก็เป็นพระดีพระแท้ราคาไม่สูงเนี่ยก็เลยเจอที่ไหนก็เก็บเจอที่ไหนก็เก็บนะครับจนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นให้เก็บแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยเก็บไปเรื่อยเลยนะครับถ้าราคาไม่แพงก็เก็บหมด นะครับแล้วก็คนก็ไม่ค่อยหวงนะครับ คนก็จะมานำมาปล่อยกัน เยอะนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นของดีราคาไม่สูง อีกรุ่นหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับที่เราน่าสะสมแล้วก็เป็นพระเก่านะครับปี 2511 แต่ว่ามีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคนิดนึงว่า เราน่าจะเลือกรุ่น2อย่างไรให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็คือเลือกรุ่น2ที่ค่อนข้างจะหายากคือผมจะดูว่ารุ่น2เนี่ยที่ใช้บล็อก ปั๊มด้านหลังเป็นเจดีย์เล็กเหมือนรุ่น1เนี่ย แต่เนี้ยเป็นเหรียญเป็นการปั๊มเจดีย์มหาธาตุเนี่ยนะครับ ที่เป็นบล็อกเดียวกับรุ่น1แล้วก็มีรอยแตกด้วยนะครับเห็นไหมมีรอยแตกเป็น ถ้าบล็อกเนี่ยผมว่าเป็นรุ่น2ที่น่าสะสมนะครับเพราะว่าใช้บล็อกเดียวกับรุ่น1ใช้บล็อกหลังอันเดียวกับรุ่น1แล้วก็ปั๊มกันจนแตกเลยเห็นไหม ปั๊มจนบล็อก รุ่น ปั๊มจนบล็อก หลังเนี่ยแตกแล้วนะครับเพราะว่าแตกแล้วก็จะชำรุดไปเลยนะครับแล้วเขาก็แกะบล็อกหลังใหม่นะครับบล็อกหลังรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ ก็จะเป็นบล็อกหลังรุ่น2เนี่ยมีเยอะนะครับโอ้โหตัวแมลงขึ้นแล้ว <laughs> ตัวแมลงนี่ก็จะขึ้น บล็อกหลังรุ่น2เนี่ยจะมี ถ้าบล็อก การทำรุ่น2เนี่ยทำเป็นแสนองค์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นการทำแรกๆเนี่ยก็คือต้องใช้เขาก็จะใช้บล็อกรุ่น1บล็อกด้านหลังรุ่น1เนี่ย มาปั๊มนะครับปั๊มไปปั๊มมา บล็อกก็แตกอีกนะครับเขาก็จะแกะ รุ่นพิมพ์ใหม่นะครับเป็นรุ่น2เป็นเจดีย์ของรุ่น2โดยเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าที่ผมดูจาก ที่ผมมีนะครับประมาณ 40-50 องค์เนี่ย จะมีเจดีย์เล็กอย่างบล็อกรุ่นหนึ่งเนี่ย ก็มีอยู่แค่ ไม่ถึง10องค์นะครับมีอยู่ 4-5 องค์เท่านั้นเองที่จะบล็อกเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเจดีย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะมีเยอะนะครับจะหาไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บให้คุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยก็เก็บรุ่น2ที่เจดีย์เล็ก ที่ด้านหลังเป็นเจดีย์เล็กอย่างรุ่นหนึ่งเนี่ย จะคุ้ม นะครับจะคุ้มค่าคุ้มราคา ว่า มีความเกี่ยวพันกับรุ่นหนึ่งเพราะว่าการปั๊ม การกดพิมพ์รุ่น 2ที่มีจำนวนเยอะเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตำผงคกแรกคกหลังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำที่มีความเชื่อมโยงกับพิมพ์รุ่นหนึ่งเนี่ยแสดงว่าทำก่อนนะครับ แม้ว่าจะทำปีเดียวกันเนี่ยแต่ก็คาดว่า จะทำก่อน เจดีย์ที่ใหญ่กว่าแล้วก็เนื้อหานะครับเนื้อหาก็จะ ดูเก่ากว่า แล้วก็พิมพ์ทรงก็พระก็จะดูเก่า นะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลสารของ รุ่น2ที่เป็นเจดีย์เล็กเนี่ยผมว่าน่าจะได้มวลสารจากรุ่น1มาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อได้ว่า เราเก็บอย่างเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคากว่า และโดยเฉพาะพิมพ์ที่พิเศษนะครับอย่างเช่นพิมพ์ เป็นพระผงสุพรรณเลยนะครับซึ่งเป็นองค์เล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะใช้ บล็อกด้านหลังเนี่ยเป็นบล็อกรุ่นแรกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระที่เห็นไหมอันนี้มีรอยแตกด้วยองค์ที่หนึ่งนี่มีรอยแตกด้วยนะครับ มีรอยแตกเหมือนองค์นี้เลย นะครับเนี่ย ทำให้ดูง่ายด้วยนะครับ บล็อกที่มีรอยปั๊มจนแตกอย่างเงี้ย ถือว่า เป็นพระที่ดูง่าย แม้จะเป็น บล็อก ด้านหลังรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะดู นะครับว่าเป็นบล็อกด้านหลังรุ่นหนึ่งทั้งนั้นเลยอันนี้ก็มีรอยแตกนะครับ แสดงว่าพิมพ์เหล่านี้ต้องทำก่อน นะครับทำก่อนรุ่น2ที่เป็นเจดีย์ใหญ่นะครับเนี่ยมีรอยแตกเหมือนกัน แสดงว่า พระชุดนี้ต้องทำต่อจาก นะครับทำเป็นรุ่น2ชุดแรกๆแล้วก็ปั๊มจนบล็อก ด้านหลังของรุ่นหนึ่งเนี่ยแตกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อมวลสารเนี่ยก็จะเข้มขลัง แล้วพิมพ์ก็ พิมพ์ที่แปลกตาอย่างเงี้ยจะมีน้อยนะครับพิมพ์อย่างพิมพ์ ผงสุพรรณพิมพ์นางพญา พิมพ์อู่ทองนะครับพิมพ์นี้ก็มีไม่มากนะครับพิมพ์อู่ทองพิมพ์นี้ แล้วก็พิมพ์ท่ามาปรางเห็นไหม อันนี้องค์ที่หนึ่งเนี่ยพิมพ์ท่ามาปราง นะครับองค์ที่สองพิมพ์อู่ทอง แต่หน้านี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็พิมพ์ผงสุพรรณพิมพ์ผงสุพรรณ พิมพ์ นางพญา ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าสะสมเพราะว่ามีความแปลกตา แล้วก็ใช้บล็อกด้านหลังรุ่นหนึ่ง มากด ก็แสดงว่าทำก่อนนะครับ โดยเฉพาะองค์ที่มีรอยแตกเนี่ย บางท่านเนี่ยตีเป็นรุ่นหนึ่งไปเลยนะครับบางท่านบอกเนี่ยรุ่นหนึ่ง แต่ว่าที่ผมดูจากกลุ่มเขานะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นสอง แต่ว่าเป็นรุ่นสองที่อยู่ยุคต้นกว่าครกแรกๆกว่านะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะมีน้อยกว่า รุ่น2ที่เจดีย์ใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่จะเจอเจดีย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ารุ่น2ที่เป็นเจดีย์เล็กอย่างนี้แล้วก็มีรอยแตกเนี่ยผมว่า น่าเก็บนะครับ แม้ว่าราคาก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับถ้าเราเลือกเก็บได้ก็เลือกเก็บ เจดีย์เล็กก่อนนะครับ แต่ว่าเก็บได้ ทุกองค์นะครับเก็บได้ ทุกพิมพ์นะครับเพราะว่าเป็นของแท้ราคาไม่สูงเนี่ย แล้วก็เป็นพระปี 1011 เนี่ยเกจิอาจารย์ก็ ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ก็มาปลุกเสกนะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อสายสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาร่วมปลุกเสกมากมายนะครับเพราะว่าพระในยุคปี 1110 เนี่ยก็ยังเกจิดังๆเหล่านี้ก็ยังมี ชีวิตอยู่นะครับมีขันดำรงขันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ทราบว่า รุ่น2ที่บอกมีเยอะๆเนี่ย จะเลือกเก็บอันไหนก่อนดีก็บอกเลือกเก็บเจดีย์เล็ก ที่เป็นบล็อก ด้านหลังของรุ่นหนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าเป็นรุ่นที่ หายากกว่ารุ่น2ที่เป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ วันนี้บุญสามวาก็นำมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้ สะสม นะครับพระ ให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็เลือกเก็บรุ่นที่หายากก่อน ราคาก็ไม่ต่างกันนะครับ วันนี้บุญสามวาก็แนะนำ พระดีราคาไม่สูงให้เพื่อนๆ เห็นอีกแล้วนะครับ วันหน้าเนี่ย ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมาเองอย่างที่ผมเคยแนะนำหลายๆท่านหลายๆครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ พระปิดตาเกศมงคลเนี่ยผมแนะนำตั้งแต่ ยังไม่มีใครสนใจเลยนะครับตอนนั้นตอนนี้ก็ราคาหลายพันแล้วมีคนมาถามจากผมว่ามีไหมมีไหมผมว่าไม่มีแล้วครับ ก็แบ่งให้เพื่อนๆไปหมดตั้งแต่หลักร้อย ยันหลักพันต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขา ก็โปรโมทกันจนโด่งดังไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่แนะนำไปแล้วแล้วก็ราคาก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับพระชุดนี้ก็เป็นพระดีราคาไม่สูงนะครับถ้าเราสะสมไว้เนี่ยอีกหน่อยราคาก็จะสูงไปเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ